ถ่ายไป2-3 คลิป
ดูตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งนะครับเอาตัวอย่างอีกสักอันหนึ่ง นะ เอาลองตัวอย่างง่ายๆเอ๊ะเมื่อวานผมยกตัวอย่างนี้ไปแล้วหรือยังไม่แน่ใจ x เมื่อวานมีตัวอย่าง x x ลบ y บวก x dy เอาไปยังครับ เมื่อวานมีสองตัวอย่าง เฮ้ย เมื่อวานมีสองตัวอย่างมีตัวอย่างไหน อันนี้คือลายมือ
หรือเปล่าไม่สนใจหรือเปล่า
ไม่ตัวอย่างที่การแก้สมการอ่ะเมื่อวานแกเขียน
นะ
ไม่พอให้เขียนแม่งก็ไม่ มาเปิดโทรศัพท์ไหนเมื่อวานอันไหน อันนี้ใช่ไหมอันนี้อันที่หนึ่งใช่ไหม x กำลังสองลบ 3y
เช่นมั่นใจ
นี่กำลังอะไร
M
ไม่มีหรอก
M
อ๋อ m กับ n โอเคโอเค
x กำลังสอง
มีเรื่อง อยู่ไม่ตลอดเลย
เอาง่ายๆง่ายๆนะครับเอาเมื่อกี้มันเป็นออเดอร์2ลองดูที่มันเป็นออเดอร์1ที่คือดีกรี1ดีกรี1ดีกรี2แล้วก็ดูง่ายๆก็ได้ครับว่าตัวแปร x ตัวแปร y มันคูณกันอยู่กี่ตัว นะ เขาบอกว่าจงหาผลเฉลยตรงนี้นะ หาผลเฉลยนะครับหาผลเฉลยง่ายๆนะครับ อันนี้เช็คง่ายมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็น m ใช่ไหม ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น n นะครับ ตัวนี้เป็น m ตัวนี้เป็น n เช็คง่ายมากแทน tx เข้าไป ty เข้าไปมันก็เป็นออกมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น m เป็นฟังก์ชัน homo ไหมครับ เป็นฟังก์ชัน homo ไหม เราเช็ค m เป็นฟังก์ชัน homo ไหมครับเช็คง่ายๆ tx ty ไป
t กำลังสอง
เป็นใช่ไหมครับ
เป็นครับ
เป็นออเดอร์อะไร เป็นระดับดีกรี
หนึ่ง
หนึ่งก็คือ n เป็นหนึ่งนะครับ เพราะเราดึง t ออกมาได้หนึ่งตัว n เป็นไหมครับ เป็นเพราะ x อยู่แล้วก็เป็น n ก็เป็นแล้วก็เป็นอะไรครับ
หนึ่ง
ออเดอร์หนึ่งเมื่อ m และ n เป็นฟังก์ชัน homogeneous และอันดับเท่ากันเราจะเรียกสมการว่าสมการ homogeneous นะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นสมการ homogeneous เริ่มต้นเราก็แทนด้วย y เท่ากับอะไรครับ vx แล้วก็ dy เท่ากับอะไรครับ v dx บวก x dv ก็แทนกลับย้อนกลับไปในสมการนะครับ ถ้ามันเป็นออเดอร์หนึ่ง x จะตัดทิ้งไปได้ ลองดูนะลองดู x เราก็แทนค่าเป็น x ลบ vx นะครับ dx บวกกับ x v dx บวก x dv นะครับ อันนี้มีอะไรเป็นตัวร่วมครับ
x
มี x เป็นตัวร่วม
x กำลังสอง x เดียว x เดียว
เห็นไหมครับ พอเป็นออเดอร์หนึ่งอะไรมันจะตัดกันได้ x ถ้าเป็นออเดอร์2อะไรตัดกันครับ x กำลังสอง
X กำลังสอง
ถ้าเป็นออเดอร์3 x กำลังสาม
X กำลังสาม
นะครับ เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคนะครับ มันก็จะได้เป็น1ลบ v dx บวก v dx ก็คือคูณเข้าไปเลยบวก x dv เท่ากับ
ศูนย์
0 เห็นไหมอันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย มัน dx dx เหมือนกัน v กับลบ v ได้อะไรครับ ได้0ก็จะเหลือแค่อะไรครับ 1 ตัวเดียวก็เป็น 1 dx ตัวเดียว บวก x dv เท่ากับ 0 นะครับ ก็ย้ายข้าง ผมบอกแล้วพอมาถึงบรรทัดนี้นะครับ ทุกครั้งพอคุณมาถึงบรรทัดนี้นะครับ รวมแล้วเนี่ย คุณต้องเป็นสมการที่มันเป็นอะไรครับ separate variable คือเป็น
แยกองค์ประกอบได้
แยกตัวแปรได้แยกองค์ประกอบแยกตัวแปรเขาเรียกว่าสมการที่มันแยกตัวแปรได้นะครับ แยกตัวแปรก็คือเราจะเขียนเป็น fx dx นะครับ บวกกับ gv dv ได้เสมอ นะครับ เราก็จัดรูปซะจัดรูปเป็นไงครับ ก็ x อยู่ด้านนี้ ย้ายข้างไปเป็นลบ x dv นะครับ x ที่เป็นกับ x ก็มาย้ายข้างมา ก็จะเป็น 1 ส่วน x เห็นไหมครับ ทุกครั้งเราจะเจอ 1 ส่วนอะไร1ส่วน x เห็นไหม แล้วก็ integrate เข้าไปทั้งสองข้าง ก็ได้เป็น natural log ของ x เท่ากับลบ1 integrate ก็กลายเป็นอะไรครับลบ v บวก c ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มี natural log natural log นะเราก็บวก c ธรรมดาก็ได้ แล้วแทน v ด้วยอะไรครับ แทนค่ากับ
ค่า v
v ด้วย
integrate กันที่เจอกันตัดกันป๊อกป๊อก y
y ส่วน x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น
ตัดกัน
natural log เท่ากับลบ y ส่วน
y
x บวก c นะครับ
บวก c
อันนี้ก็เป็นคำตอบง่ายๆเลย
โอ้ นี่แหละข้อสอบ
ออเดอร์หนึ่งไม่ออกหรอกมันง่ายไป
แน่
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 ใจไล่
มันง่ายไป
ใจร้าย
ใจร้ายอ่ะ
ช่วยจะกลัวนะ
ไม่บางที เนี่ยออเดอร์หนึ่งเนี่ยพอคุณ integrate ไปมันจะติดเป็น tan arc tan นะ มันจะยาก แต่ถ้าเป็นออเดอร์สองสามขึ้นไปเนี่ยมันโอกาสที่มันจะติด พวกเป็น tan เป็นอะไรเนี่ยมันไม่มี
integrate แทน
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้homework 5ข้อ
พูดจ้ะ สามข้อได้ไหม ผู้จะต่อนะ
คุณก็ทำ3ข้อสิ แม่5ข้อยังมีต่อรองอ่ะ
สักหน่อยครับเปิดได้
เรียนวิศวะไม่ยากหรอกแค่คุณทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อถูก5ครั้ง5รอบทุกครั้งคุณก็ได้ A แล้ว
อืม
แต่ไม่หมดอยู่
นะ
ทุกครั้งผิดทุกครั้ง
อาจารย์ครับ homework ที่ยังไม่เสร็จนี่ส่งได้เรื่อยๆไหม
คุณส่งมาเลย คุณจะส่งไม่ส่งกันเรื่องของคุณ แต่ว่าคือที่บอกอ่ะผมมีล็อกไฟล์เวลาไว้อยู่แล้ว
ส่งไปเลยเหรอ
ส่งได้เรื่อย
ไม่แต่ว่าคะแนนมันก็จะไม่ได้เท่ากับได้นะเพราะผมเขียนไว้อยู่แล้วว่าคุณส่งต้องส่งเมื่อไหร่สัปดาห์ถัดไปอะไรอยู่แล้วนะครับ
ๆดีกว่าไม่ส่ง
แต่ ดีกว่าไม่ส่ง
ส่งไปแล้ว
เอาสักสองก็ยังดี
ตี 3
ตี 3ก็ถือว่าส่ง เพิ่งส่งเป็ด
เลย
ถ้า
คืออย่างที่ผมบอกอ่ะพวกคุณอย่างน้อยที่สุดนะ เวลาทำอะไรก็ตามต้องมีความรับผิดชอบ คือถ้าคุณโง่คุณต้องรับผิดชอบเยอะ
เจฟ
นะครับยิ่งเวลาทำโปรเจกต์ทำอะไรเหมือนกัน เฮ้ยคุณไม่ต้องแบบ คือคนทำโปรเจกต์เนี่ยบางทีไม่อาจจะต้องเก่งหรอกคือถ้าเก่งผมคงไม่ให้ทำอ่ะ นะครับ
บอกกู
ขอให้แค่เอ้ยคุณมารับฟังมาทำทุกวันอะไรเงี้ยเวลาทำโปรเจกต์พวกคุณอะไรก็ตามขอให้มีความรับผิดชอบอ่ะอย่างน้อยเราต้องมีดีสักหนึ่งอย่างอะ
เช่น
จากเพื่อนผมเรียนออกแบบมา
40 ดีกรี
ทรงผมออกแบบ
เป็นผู้นำแฟชั่นแต่ไม่มีใครตามเลย
เพราะว่าผมส่งลิขสิทธิ์ไว้ครับ
เจ็บ
สุดยอดเลย โอ้โหเกิน
แซวได้แซวได้ครับคุณ
เดี๋ยวมันจะช่วย